โอ้มาจนได้นะมาจนได้มาอีกแล้วจ้า scatter ของเราเริ่มเลยจ้ะ จะแจกหรือไม่แจกนะวันนี้อุ้ยรอบนี้สวยอะทุกคน สวยไม่ไหวเอ้ย คูณไปสิคูณไปเลยจ้ารอบนี้ปังไม่ไหวเลยรอบนี้โอ้โหแตกให้ยับเลยนะรอบนี้ สมกับที่รอคอยรอนะจ๊ะทุกคนจ๋า มาเลยจ้ารางวัลของเราอยู่ที่เท่าไหร่กันนะ สวยอยู่นะสวยอยู่นะเกมรถของเรานะ มาแล้ว มาขึ้นมา1,000 กว่าแล้วทุกคนจ๋า เลิศไม่ไหวนะเกมนี้ โอ้โหเงินรางวัลของเราอยู่ที่ 1,400 บาทจ้า ค่ะก็สวัสดีจ้าพบกับมุกหมวยคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องพามาเล่นเกมของค่าย PG นะคะเราจะมาเล่นเกมสายซิ่งกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า เกมรถของเรานั่นเอง มาวันนี้น้องพกทุนมาที่ 1,000 บาทนะคะขอจัดหนักเลยนะวันนี้นะเบ็ดต่ำสุดอยู่ที่1 บาทนะจ๊ะแล้วสูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาทกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเกมนี้ วันนี้ดูซิว่าเขาจะแตกให้เราหรือเปล่านะเกมนี้ หมุนไปเลย auto ไปเลย30หมุนไปก่อนจ้าดูก่อนนะ ดูก่อน ว่าเขาจะ จัดให้เราหรือเปล่าวันนี้ มาหุ้ยเงียบอยู่นะช่วงนี้เงียบอยู่นะ เงียบ ขอในเถอะขอในเถอะวันนี้ ขอจัดหนักได้เปล่าวันนี้ มาจัดหนักเลย ยังไม่ให้นะทุกคนรอดูกันไปเรื่อยๆเลยนะคะโอ้ยสวย มาอีกดิมารัวๆเลยได้เปล่าลงมาเรื่อยๆเลยได้หรือเปล่า สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะจ๊ะ มาแล้ว scatter ของเรานะคะเกมนี้ สวยพี่สวยมาจ้า ยังได้อยู่ ถือว่ายังแจกอยู่นะคูณ4ไปเลย มาเลยจ้า อุ้ยสวยว่า สวยไปอีก คูณไปเลยจ้าโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องนะจ้ารอบนี้ ปังปัง มาเงินรางวัลก้อนโตของเรามาแล้วจ้าอยู่ที่816 บาทกันนะคะทุกคนจ๋า ถือว่าเกมนี้ยังได้อยู่นะสนุกอยู่นะเกมนี้ลุ้นดีมันดีนะเกมนี้ มากันดูเลยจ้า เงินรางวัลรวมเราอยู่ที่888 บาทนะคะดูกันต่อเลยจ้า มาเรื่อยๆแต่มาทีละนิดนะทุกคนมาเรื่อยๆแต่ทีละนิดนะจ๊ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ คูณไปเลยจ้า เย็ดเคสวยไม่ไหวแล้ว แตกกระจายกันเลยทีเดียวนะจ๊ะทีนี้ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะน้องสร้างคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ติดตามกันมาเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะเล่นตามน้องนะคะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สนุกสนานแน่นอนเกมนี้ลงมาดิไม่มา3 ตัวลงมาอีกตัว อีกตัวไม่มาอีกแล้วจ้ะ ไม่เป็นไรรอรอบต่อไปนะ ยังมีความหวังนะทุกคน <laughs> ยังมีความหวังอยู่นิดนึงนะเกมนี้มา เงียบไม่ไหวเลยอ่ะ scatter ก็มาให้ลุ้นซะเหลือเกินนะทุกคนนะไม่เข้าทีเดียว4 ตัวเลยละมาทีละตัวก็ไม่ไหวนะ หมุนไปเลย30 รอบต่อไป ไม่หมุนให้เมื่อยมือนะถ้าไม่แจกอ่ะมาลงมาไหมลงมาไหม ไม่อีกแล้วอ่ะ ลุ้นลุ้นอีกลุ้นอีกไม่ลงอีกแล้วจ้าทุกคนมาดิลุ้น3-4 รอบแล้วนะจ้าคิ scatter จ้าเอ้ยไม่มาอีกแล้วเอ้า ลุ้นอีก โอ้มาจนได้นะมาจนได้มาอีกแล้วจ้า scatter ของเราเริ่มเลยจ้ะ จะแจกหรือไม่แจกนะวันนี้อุ้ยรอบนี้สวยอะทุกคน สวยไม่ไหวเอ้ย คูณไปสิคูณไปเลยจ้ารอบนี้ปังไม่ไหวเลยรอบนี้โอ้โหแตกให้ยับเลยนะรอบนี้ สมกับที่รอคอยรอนะจ๊ะทุกคนจ๋า มาเลยจ้ารางวัลของเราอยู่ที่เท่าไหร่กันนะ สวยอยู่นะสวยอยู่นะเกมรถของเรานะ มาแล้ว มาขึ้นมา1,000 กว่าแล้วทุกคนจ๋า เลิศไม่ไหวนะเกมนี้ โอ้โหเงินรางวัลของเราอยู่ที่ 1,400 บาทจ้า ได้อยู่ ได้ไม่ไหวอุ้ยขึ้นมา 3,000 กว่าบาทแล้วนะของเราตอนนี้คุ้มไม่ไหวนะพกทุนมาที่ 1,000 บาทนะตอนนี้น้องได้กำไรอยู่ 2,000 กว่าบาทแล้วนะทุกคนมารัวๆเลยขอแบบเมื่อกี้ได้หรือเปล่า โอ้ยเงียบอุ้ยอะไร ขออีกสีอุ้ยเลิศไม่ไหวอะเกมเนี้ยชอบที่สุดชอบในการแตกยับแบบเมื่อกี้เลย มา คูณ อุ้ยแต่ตัวคูณเขาก็ให้เยอะอยู่นะทุกคนจ้าเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 1,584 บาทเลยจ้า มาดูกันต่อเลยจ้า คุ้มมากๆเลยนะจ้าเกมนี้มาลงมาเรื่อยๆ สวยอยู่ คูณไปเลยสิจ้า ได้อยู่นะ อ๋อ scatter มาให้ลุ้นอีกแล้วจ้าทุกคน มา สวย เฮ้ย scatter มาให้ลุ้นอีกแล้วว่ะ เฮ้ยมาทีละสองได้ไงอะลงมาสี่เลยทีเดียว ไปกันต่อจ้า ไม่พักไม่หยุดไม่หย่อนนะจ๊ะเกมนี้มีลุ้นทุกตามีลุ้นทุกรอบนะจ๊ะ สวย ไอ้สวยคูณไป บวกไป โอ้ยปังไม่ไหวปังไม่ไหวคูณไปเลยจ้า ได้มาอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยมันให้3ตัวนะเมื่อกี้นะทำไมไม่ลง4ตัวเลยวะ ถือว่ายังโอเคอยู่นะจ๊ะเกมนี้ ลงมาหรือเปล่าลงมาหรือเปล่า scatter ของเราจะลงมาอีกรอบที่3ที่4หรือเปล่า มาหลอกล่ออยู่นี่แหละมาทีละตัว2ตัว ปังไม่ไหวนะทุกคนนะน้องพกทุนมาที่ 1,000 บาทนะตอนนี้น้องได้มา 3,000 กว่าบาทแล้วจ้าถือว่าได้กำไรมา 2,000 กว่าบาทแล้วจ้าสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะจ๊ะ สำหรับคลิปหน้านะน้องจะจัดปังปรัวกว่าเดิมนะจ๊ะคลิปสนุกสนานนะจ๊ะ ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ยังไม่จบ scatter ลงมาอีกแล้วจะลงไหม4ตัวอ้าวไม่ลง หลอกล่อกันดีจริงๆเลย สำหรับคลิปนี้น้องขอพักไว้เท่านี้กันนะจ๊ะสำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะเจอน้องมุกหมวยคนเดิมอีกเช่นเคยจ้าบ๊ายบาย